ตอนนี้ผีหลวงเข้ามาในเกม Clash of Clans แล้วนะครับ มีระยะเวลาให้เราเล่นประมาณ สิบ วันนะครับ วันนี้แก้วจะมาสอนตีด้วยผีหลวงนะครับผีหลวงเป็นฐานที่โกงครับ คุณผู้ชมต้องต้องห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ แก้วมีชมตั้งแต่บ้าน ห้า ที่เริ่มเล่นผีหลวงได้นะครับ ไปจนถึงบ้านเลเวล สิบสี่ นั่นเอง โดยบ้านแรกๆเนี่ยแก้วจะไม่ใช้ฐานแคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน แก้วจะใส่ลิงก์ฐานไว้ในปัจจุบันครับ สามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานได้เลยนะครับ โดยสูตรที่หนึ่งครับเป็นบ้านห้าฐานที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นธนู สิบห้า ตัวผีหลวง สิบห้า ตัวครับ แล้วก็สายฟ้าสองขวดครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันครับ ก็นี่เลยใช้ธนูนะครับไปที่ปราสาทแคนใช้ฐานแคนนะครับว่าบ้านหลังนี้มีฐานฟอแคนหรือไม่ จากนั้นเราจะเข้าไปกันนะครับ โดยแกเข้านะครับให้เข้าฝั่งที่ใกล้ใกล้อาวุธมากที่สุดเลยนะครับ โดยแกจะเข้าด้านขวา ปล่อยผีหลวงลงไปหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวผีหลวงจะมีความสามารถพิเศษนะครับที่จะล่องหนได้ สิบสอง วินาทีนะครับ และระหว่างที่ล่องหนเนี่ยสามารถที่จะลอยผ่านกำแพงได้ โอเค เราปล่อยลงไปด้านขวาหนึ่งตัวเลยนะครับ แล้วก็ลงไปด้านบน ด้านขวานะครับลงไป แล้วก็ลงไปด้านซ้ายนะครับ เข้าไป ด้านนอกมีกระต๊อบที่ก่อสร้างครับ เราปล่อยธนูลงไปได้เลย โอเค ผีหลวงจะเข้าไปนะครับ เราไปด้านขวาที่ป้อมธนูครับ ป้อมพุไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันโจมตีพื้นดินไม่ได้เนาะ เราก็จะปล่อยผีหลวงเข้าไปนะครับ ที่ด้านในเลย ตรงนี้ก็ปล่อยลงไปด้านล่าง ถ้าไม่เจอฐานแคนเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับ แก้วเชื่อว่าชมสามารถที่จะเก็บสามดาวด้วยผีหลวงได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เป็นสูตรที่โกง โดยที่แก้วไม่ได้ใช้ยาพิษยาสายฟ้าเลยครับ ต่อมามาที่บ้านหกครับ ฐานที่ใช้เราจะใช้เป็นผีหลวง สิบหก ตัว แล้วก็ธนู ยี่สิบสอง ตัวครับ ท่านผู้ชมมั่นใจว่าบ้านที่ท่านผู้ชมไปปล้นเนี่ยจะไม่มีฐานแคน ชมไม่ต้องเอาธนูไปก็ได้นะครับ ก็เอาผีหลวงไปอย่างเดียวเลยได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม hardcore แต่ว่าเอาไปเผื่อไว้เนาะ เผื่อเจอฐานแคน และน้ำยาที่ใช้นะครับ แก้วใช้เป็นสายฟ้าสีขวดครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันครับ เหมือนเดิมเลย ปล่อยธนูนะครับ ลงไปที่ปราสาทแคนครับ ว่ามีฐานแคนไหม ไม่มี แล้วก็ปล่อยผีหลวงลงไปนะครับ โดย เอ่อ เราสามารถที่จะใช้สายฟ้าลงไปได้นะครับ แก้วมองว่าเราควรที่จะลงสายฟ้านะครับ ลงไปที่อาวุธนะครับ โซนใดโซนหนึ่ง แก้วจะลงไปด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวแก้วบอกเหตุผลว่าทำไม แก้วปล่อยลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค โซนนี้จะพังลงไปนะครับ เท่ากับว่าเราไม่ต้องเข้าผีหลวงจากด้านซ้ายเลย เพราะด้านซ้ายนะครับไม่มีอาวุธแล้ว เราจะเข้าจากด้านล่าง ด้านล่างขวานะครับ เข้าไปด้านบน ก็จะเป็นวิธีที่แก้วโจมตีเนาะ เราจะทำการใช้ธนูเนี่ยลงไปจัดการกับ ทางฝั่งของ สิ่งก่อสร้างได้นะครับและผีหลวงก็จะเข้าไปด้านขวาง่ายๆเลยนะครับชิวๆเลยนะครับถ้าไม่เจอฐานแคน แล้วก็เราจะปล่อยผีหลวงลงไปนะครับโจมตีกับป้อมมอร์ต้าด้านใน แล้วก็ป้อมธนูครับปล่อยลงไปเลย แล้วก็ปล่อยลงไปหมดเลยนะครับโอเค เราเหลือธนูเพียบเลยนะครับที่ไม่ได้ลงชมสามารถที่จะเลือกลงได้เลยนะครับว่าจะลงตรงไหนเมื่อไหร่เนาะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะจัดการได้เลยแก้วลงไปด้านซ้ายนะครับให้หมดเลยเราก็จะได้สามดาวนั่นเอง มาชมบ้านเจ็ดกันต่อนะครับโดยบ้านเจ็ดครับเราก็ยังเล่นแบบเดิมครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ยาบ้ามาได้หนึ่งขวดนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันแล้วก็เรามีคิงมาหนึ่งตัวเนาะไปโจมตีกันเลย เจอบ้านนี้ครับบ้านที่เราจะโจมตีกันครับโดยเราจะเข้านะครับก็เหมือนเดิมเลยด้านในนะครับเป็นป้อมพูนะครับเขาจัดมาเพื่อการสายอากาศครับกันมังกรฉะนั้นครับป้อมพูโจมตีผีหลวงไม่ได้เราไม่ต้องเข้าก็ได้นะเราจะเข้านะครับโดยเราจะตัดทางด้านใดด้านหนึ่งก่อนครับหาทำเลที่คุ้มๆนะครับที่เราจะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับแก้มองว่าทางด้าน ด้านล่างครับน่าจะโอเคเลย ก็ตรงนี้เลยนะครับเราปล่อยสายฟ้าลงไป สี่ขวดเลยนะครับก็จะพังลงไปได้แล้วก็เราจะเข้านะครับโดยเราเช็คฐานแคนก่อนครับว่ามีไหมโอ้มีฐานแคนด้วยครับเป็นหมูป่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแกล้งหมูป่ากันครับโดยให้ชมครับปล่อยธนูไปด้านขวาครับหากว่าเราเจอฐานแคนที่เป็นภาคพื้นดินครับเราสามารถที่จะปล่อยผีหลวงไปจัดการได้ครับลงไปสองตัวก็สามารถที่จะสับหมูป่านะครับหมูป่างงเลยครับว่ากลายเป็นน้ำอมฤตมืดได้อย่างไรนะครับจากนั้นครับเราจะเข้าไป แกมองว่าคิงเนี่ยอยู่ด้านนอกครับเราสามารถที่จะปล่อยผีหลวงลงไปจัดการได้นะครับหนึ่งทีสองทีนะครับสามที สี่ที ห้าทีหกทีเจ็ดทีนะครับผีหลวงตายลงไป <laughs> ไม่ใช่ผีหลวงครับเป็นคิงตายลงไปจากนั้นเราจะเข้านะครับก็ใช้ผีหลวงนะครับลงไป ก็ปล่อยลงไปนะครับกระจายกันไปเลย แกก็จะปล่อยกระจายกันไปเนาะเหลือเก้าตัวนะครับคิดว่าไหวนะน่าจะไหวอยู่เหมือนกันแล้วก็เราสามารถที่จะใช้คิงลงไปได้นะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ และจากนั้นครับเราจะเข้าไปผีหลวงจะเผยตัวออกมานะครับเราปล่อยไปเพิ่มที่ป้อมปืนใหญ่ที่ป้อมมอต้าเลยนะครับด้านขวาที่ป้อมมอต้าเราปล่อยลงไปและตอนนี้นะครับอาวุธก็จะพังลงไปนะครับยกเว้นป้อมเทล่าครับที่ไม่พังลงไปฉะนั้นเราจะเข้าไปด้านล่างเลยนะครับก็จะปล่อยผีหลวงเข้าไป เข้าไปนะครับเราเหลือสามตัวนะที่จะโจมตีได้นะครับต้องจัดการป้อมเทล่าก่อนเลย ผีหลวงจะเข้าไปนะครับเราปล่อยลงไปสามตัว แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับจังหวะนี้เลย นี่ถึงแม้ว่ามีแต่แคนนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวโหดๆแต่เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ มาชมบ้านแปดกันต่อนะครับโดยฐานที่ใช้นะครับเรายังจุได้สองร้อยช่องเหมือนเดิมนะครับแก้วก็ใช้แบบเดิมเลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มอาคมมืดมาได้หนึ่งขวดครับแก้วก็ใส่อาคมพิษมาอาคมพิษมานะครับเพื่อที่จะโจมตี โอเคเจ้าบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นป้อมมอร์ต้านะครับซึ่งมันจะโจมตีได้ไม่โหดเท่าไหร่เนาะฉะนั้นครับเราจะเข้าเราจะหาทำเลที่จะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับโดยแก้วมองว่าเราปล่อยลงไปที่ด้านขวาบนเนี่ยน่าจะคุ้มนะครับอุ้ยด้านล่างก็คุ้มนะครับตรงนี้ เอาเป็นว่าเราจะเข้าด้านซ้ายหรือด้านบนดีด้านบนละกันแก้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับตรงกลางเลยสามช่องสามารถที่จะทะลุถึงกันได้นะครับปุ๊บก็จะพังลงไปหมดเลยแล้วก็เราจะเข้านะครับโดยเราจะเช็คฐานแคนก่อนครับการเช็คฐานแคนอาจจะใช้ผีหลวงลงไปเช็คได้นะไม่จำเป็นจะต้องใช้ทางฝั่งของธนูลงไป แก้วปล่อยธนูนะครับลงไปด้านมุมก่อนเลยและผีหลวงผีหลวงจะเผยตัวออกมานะครับก็จะ เผยตัวออกมาครับมีฐานแคนครับเป็นบอลลูนเดี๋ยวเราจะจัดการกันครับผีหลวงจะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่เรามีธนูแก้วถึงบอกครับว่าให้พกธนูมาด้วยเห็นความสำคัญหรือยังครับเราก็จะได้กำจัดฐานแคนแล้วนะครับโดยเราจะทำการล่อธนูล่อล่อบอลลูนนะครับไปด้านขวา แล้วปล่อยยาพิษลงไปนะครับแล้วก็จะล่อมานะครับเพื่อที่จะโจมตี ก็จะดึงลงมาด้านล่างครับค่อยๆดึงมันมาให้อยู่ในยาพิษเนาะมันจะตายลงไปนั่นเอง ก็จะลงมานะครับแล้วก็ตายลงไปจากนั้นเราจะปล่อยผีหลวงลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะโจมตีอาวุธเลยนะครับก็เป็นด้านบนแก้วปล่อยลงไปนะครับที่ป้อมธนูป้อมปืนใหญ่เลยเราเหลืออยู่เก้าตัวนะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะชาร์จเข้าไปนะครับไปโจมตีด้านในได้ แก้วมองว่าเราใช้ไปที่ป้อมปืนใหญ่ก่อนครับแล้วก็จะเข้าด้านซ้ายแก้วจะปล่อยคิงลงไปนะครับรอให้คิงเปิดกำแพงก่อนพอคิงเข้าไปนะครับเราจะปล่อยผีหลวงเข้าไปแบบยัดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้แก้วอยากจะ test นะครับเผื่อว่าเจอกับดักระเบิดนะครับแก้วปล่อยผีหลวงลงไปพอเข้าไปนะครับอาจจะเจอกับระเบิดเนาะโอเคเจอสปริงครับก็จะเข้าไป คิงเข้าไปแล้วนะครับแก้วคิดว่าเราปล่อยยาบ้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยผีหลวงลงไปนะครับก็ลงไปกันหมดเลย ลงไปด้านล่างด้วยนะครับที่ป้อมนี้เลยแต่นี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ เราปล่อยลงไปด้านบนครับเราก็เหลือธนูไว้ธนูจะปล่อยลงไปเลยก็ได้นะครับก็ปล่อยลงไปตามตำแหน่งที่ต้องการเลยนะครับผีหลวงจะขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะโจมตีไปได้นะครับเราก็ได้สามดาวบ้านเลเวลแปดนะครับที่ง่ายเลย โอเคดูเหมือนว่าจะเหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับที่แก้วไม่ได้โจมตีตั้งแต่แรกเนาะทำให้ผู้ชมอาจจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฉะนั้นก็อย่าลืมปล่อยธนูลงไปละกัน มาชมบ้านแก้วกันต่อนะครับโดยสุทธิชัยนะครับก็จะเป็นการใช้ผีหลวงกับบอลลูนครับเราจะเริ่มเล่นแปลกขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าแก้วลองใช้ผีหลวงล้วนครับมันค่อนข้างยากเลยทหารที่ใช้นะครับตามนี้แล้วก็รวมถึงน้ำยาด้วยเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน โอเคเรามาโจมตีการโจมตีบ้านหลังนี้กันดีกว่านะครับเป้าหมายของเราคือเราจะโจมตีป้อมผู้ให้ได้สองป้อมแล้วก็โจมตีควีนให้ได้นะครับป้อมผู้อยู่ด้านใน เราปล่อยผีหลวงครับลงไปด้านบน แล้วก็ด้านขวาครับแล้วก็ด้านล่างเลย เพื่อที่จะเข้าไปที่ทางฝั่งของควีนนั่นเอง เราจะชาร์จเข้าไปนะครับด้านในโอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่มาด้านล่างครับไม่รู้ว่าจะตายลงไปหรือเปล่านะดูเหมือนว่าควีนจะอยู่ด้านล่างครับเราปล่อยผีหลวงลงไปหนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็จะปล่อยลงไปด้านล่างต่อเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ก็จะเข้าไปด้านด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับเข้าไปด้านซ้ายมือเลยนะครับก็จะโจมตีกับป้อมภูได้นั่นเอง โอเคจากนั้นครับเราจะเข้าไปเพิ่มก็จะไปที่ที่นอนควีนครับแล้วก็จะไปที่โอ้โหมีระเบิดยั้งครับผีหลวงจะไม่ถูกกับระเบิดยั้งครับเพราะมันจะทำให้ผีหลวงครับตายลงไปได้ เราจะลงไปด้านล่างครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับแก้วจะปล่อยคิงกับควีนลงไปด้านล่างครับเพราะด้านบนมีคิงนะเราโจมตีได้อยู่แล้วแก้วจะปล่อยลงไปด้านล่างครับปล่อยควีนลงไปปล่อยควีนลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแก้วเหลือผีหลวงไว้สองตัวนะเพื่อที่จะโจมตี โอเคคิงจะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปสองตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้คิงนะได้เข้าไปด้านในคิงเข้าไปแล้วนะครับก็จะใช้มาลิกทูดาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับโดยควีนจะเข้าไปนะครับเราจะเข้าตรงไหนดีเราจะใช้บอลลูนตรงไหนดีครับแก้วมองว่าเราดูควีนก่อนนะครับว่าควีนจะไปด้านไหนควีนจะไปที่ป้อมพูนะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้าจากด้านบนลงมานะครับแล้วปล่อยบอลลูนลงไป ไปหน้ากระดานเลยนะครับหมดเลยแล้วก็ปล่อยน้ำยาวิ่งไวลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปหากว่ามีระเบิดลูกโป่งสีแดงครับเราสามารถที่จะใช้ยาเพิ่มเลือดลงไปได้นะครับก็แช่ไปที่ป้อมพูและป้อมเอ็กโบนครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมนี้เลย แล้วก็จะใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับหนึ่งขวดเลยแก้วไปซ้อนกันครับอาจจะไม่ดีแล้วปล่อยผีหลวงลงไปด้านขวาครับที่ป้อม เทล่าแล้วก็ป้อมเอ็กโบเลยนะครับบอลลูนก็จะเข้าไปแล้วสามารถที่จะใช้มินเนี่ยนลงไปได้ครับด้านในแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนครับก็สามารถที่จะเก็บได้นั่นเองมาดูกันว่าแก้วจะทันเวลาไหมทันเวลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแก้วจะกอไปนะครับถ้าหากว่าทันเวลา มาถึงบ้านสิบแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าพอขึ้นบ้านสิบขึ้นไปนะครับแก้วจะใช้ฐานแคนนะเพราะว่าบ้านสิบครับถ้าเราไม่ใช้ฐานแคนถามว่าโจมตีสามดาวได้ไหมพอได้ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกตานะครับบางตาเราอาจจะได้เพียงแค่เปอร์เซ็นต์สูงๆนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ใช้ฐานแคนช่วยจะช่วยให้คุณผู้ชมได้สับดาวง่ายขึ้นครับเพราะแก้วเชื่อว่าบ้านสิบขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะมีแคนดีๆอยู่มีแคนที่ส่งฐานให้พร้อมเนาะก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับโดยแก้วใช้สูตรนี้นะครับเป็นผีหลวงยี่สิบแปดตัวเลยนะครับแล้วก็มีน้ำยาค้างคาวนะครับน้ำยาค้างคาวกับสูตรนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลุยกัน เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมกันครับโดยเราจะเข้ายังไงนะครับโดยเราจะเข้าเนี่ยเราจะต้องโจมตีป้อมที่โจมตีแบบกระจายให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมอิฟโนห้าเส้นครับรวมถึงป้อม อ่าป้อมพ่อมดด้วยนะครับแล้วก็ ก็จะมีป้อมพ่อมดเนาะฉะนั้นครับเราจะเข้าแก้วจะเข้าจากด้าน ด้านบนลงมานะครับเจาะเข้าไป โดยแก้วเข้าด้านล่างก่อนเลยนะครับก็ใช้ผีหลวงลงไปเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมพ่อมดนั่นเองเราต้องกำจัดป้อมพ่อมดให้ลงไปให้ได้มากที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะจัดการมันเนาะก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าได้ป้อมที่โจมตีทางอากาศได้ด้วยก็จะดีเนาะเพราะค้างคาวของเรานะครับจะได้อยู่รอดปลอดภัยแก้วปล่อยผีหลวงลงไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเพิ่มนะครับไปโจมตีกับป้อมพ่อมดแล้วก็จะซัดเข้าไปนะครับก็จะพังป้อมพ่อมดได้นะครับฉุบๆเลยนะแล้วก็ด้านบน ตรงนี้เนี่ยแก้วจะดูก่อนครับว่าแก้วจะเข้ายังไงโอเคเดี๋ยวเราจะทำการใช้ผีหลวงครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลยนะครับก็กระจายกันไปเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีป้อมพ่อมดนั่นเองเราจะเข้าไปกันครับโดยเราจะตัดทางครับให้ทางเราเนี่ยเข้าไปเป็นทางที่ดีเลยนะครับโดยเราสามารถจะตัดทางด้านซ้ายด้านขวาได้ครับก็ตัดทางไปอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะออกแบบการโจมตีของคุณผู้ชมได้เองเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเล่นเหมือนแก้วเป๊ะๆเลยแก้วแค่เล่นให้เป็นตัวอย่างเนาะแล้วคุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้นะครับจะเอาไปตีบ้านสูงกว่าครับดันถ้วยก็ได้เลยนะครับแต่แก้วแนะนำว่าให้ขอถังแคนไปด้วยลองใช้ถังแคนแบบอื่นก็ได้นะครับแบบที่คุณผู้ชมคิดว่ามันโอเคเนาะ แก้วปล่อยยาพิษไปนะครับที่โครงกระดูกเลย แล้วก็ปล่อยระเบิดไปด้านขวาครับเพื่อที่จะดึงทางฝั่งของโครงกระดูกครับให้มาในยาพิษแล้วมันก็จะตายลงไปนั่นเองโอเคแก้วปล่อยผีหลวงลงไปนะครับ และแก้วคิดว่าแก้วจะใช้เครื่องยิงเดอะร็อกลงไปแล้วนะครับโดยแก้วปล่อยระเบิดลงไปก่อนแล้วปล่อยคิงปล่อยเครื่องยิงเดอะร็อกลงไปนะครับแล้วก็ใช้ควีนลงไปโอเคเราจะเข้าไปด้านในกันครับแล้วก็จะเข้าไปโจมตีด้านในที่บ้านนั่นเองเพราะเราจะต้องโจมตีทางฝั่งของป้อมอิฟโนนะครับเข้าไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแก้วรออีกนิดนึงรอให้คิงลงไปนะครับแก้วปล่อยยาบ้าลงไปใช้มาลิทูดาเลยนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างครับบ้านพังลงไปแล้วเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ครับแช่ไปที่อินฟโนได้ครับควีนซัดไปที่อินฟโนครับพังลงไปหนึ่งป้อมแล้วก็ทางแคนจักรมานครับก็จะโจมตีป้อมด้านครับฉะนั้นเราปล่อยค้างคาวลงไปนะครับด้านขวาเลยแกปล่อยลงไปจากด้านขวาครับแล้วก็สามารถใช้แช่แช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ ได้เลย แกแช่ไปที่ เอ็กโบ ครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมพูเลยจากนั้นครับเดี๋ยวด้านซ้ายที่ป้อมอ่าป้อม เอ็กโบ ครับแก้วก็จะแช่ลงไปแล้วยังเหลือผีหลวงอยู่สาม หกตัวนะครับแก้วขอไปด้วยนะครับพอดีแก้วอัดเยินครับแล้วค่อนข้างที่จะเบอร์เบอร์เลยโอเคแล้วปล่อยลงไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปด้านบน ค้างคาวจะเข้ามาครับแล้วก็โจมตีเข้าไปผีหลวงของเราก็ยังเหลือเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นการโจมตีบ้านสิบครับที่แก้วโจมตีให้ชมกัน มาชมบ้านสิบเอ็ดกันต่อเลยนะครับโดยสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นผีหลวงสามสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วก็ใช้เป็นค้างคาวเหมือนตาที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ถังแคนยังเป็นปลาหินยักษ์เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันครับถามว่าจะเข้ายังไงบ้านนี้นะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดครับแล้วก็ เอ่อส่วนใหญ่นะครับจะมีป้อมโจมตีแบบกระจายครับก็คือป้อมอินซีกับป้อมทางฝั่งของป้อมนี่เลยนะครับป้อมพ่อมดแค่นั้นเองเลยนะครับที่เหลือจะเป็นซิงเกิลหมดเลย Inferno ก็เป็นเส้นเดียวนะครับทำให้เราเจาะเข้าไปง่ายครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับเราจะเข้าไปจากด้านขวาเข้ามานะครับแล้วก็ทำการโจมตีป้อมพ่อมดก่อนเลย ก็ปล่อยผีหลวงลงไปนะครับแก้วจะลงให้ไวขึ้นเพื่อที่จะทันเวลาเนาะแก้วอาจจะประมาณครับไม่ได้เป๊ะๆนะถ้าผู้ชมจะลองเล่นครับลองฝึกเป๊ะๆก็ได้นะครับค่อยๆลงครับลงทีละตัวลงทีละตัวครับดูว่ามันไปด้านไหนยังไงแล้วก็วางแผนเอานะครับอันนี้แก้วจะเล่นให้ทันเวลาพอแก้วลองเล่นแล้วนะครับมันไม่ทันเวลาเวลาไม่พอนั่นเอง โอเคผีหลวงจะเข้าไปนะครับมันเข้าไปเนี่ยแล้วก็จะเสียเวลาเลยนะครับด้านในกว่าจะไปถึงนะครับก็ใกล้จะหมดเวลาหายตัวแล้วเราปล่อยลงไปเพิ่มนะครับที่ป้อมพ่อมดเลยปล่อยลงไปด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับลงไปเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เราจะเอาป้อมเทล่าด้วยเนาะเดี๋ยวแกจะเอาป้อมเทล่าด้วยนะครับก็จะปล่อยลงไป สอง สามครับเข้าไป โอเคแล้วก็จะไปที่ป้อมพ่อมดด้านซ้าย ก็จะเข้าไปนะครับโอเคโอเคสปริงมาเหรอไม่กลัวอยู่แล้ว อ่าเราปล่อยผีหลวงเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเขาจะดักด้านซ้ายนะครับเป็นแบบบ้านที่ดักเนาะก็จะดักเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับดักนะเราเข้าไปนะครับโดนดักควายเลยนะครับแก้วนี่กลายเป็นควายเลยนะครับก็จะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวป้อมที่โจมตีแบบกระจายได้เพียงแค่ป้อมอินทรีนะครับฉะนั้นแก้วเก็บผีหลวงไว้นะครับแล้วเราจะเข้ากันแก้วก็อาจจะตัดทางก่อนเลยไหนใครบอกว่าจะเก็บผีหลวงไว้ตัดทางด้านขวาก่อนเลยนะครับแล้วก็เหลือไว้สองตัวปล่อยคิงลงไปนะครับปล่อยระเบิดลงไปใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยควีนปล่อยผีหลวงลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปกันแล้วปล่อยปูเดินลงไปด้านครับเพื่อที่จะโจมตีสามารถที่จะใช้ยาบ้านครับลงไปได้ คิงจะเข้าไปนะครับแก้วจะทำการใช้ ยาบ้าลงไปนะครับจังหวะนี้เลย โอเคเครื่องยิงเดอะล็อกจะเข้าไปนะครับโจมตีป้อมอินซีแล้วก็จะปล่อยฐานออกมาครับเราอาจจะใช้ skill คัมภีร์มตะก็ได้นะครับเราใช้มาริทูดานเลย แล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์มตะฟูเดนเลยปล่อยยาบ้าลงไปครับเพื่อที่จะโจมตีก็จะเข้าไปครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ป้อมอินซีแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทำการลงทางฝั่งของค้างคาวแล้วนะครับก็จะปล่อยค้างคาวลงไปที่ป้อมธนูเลยนะครับด้านขวามือแล้วก็แช่ลงไปที่ป้อมพุเลยโอเคคุณจะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาพิษลงไปแล้วก็แช่ไปหนึ่งทีที่บ้านเลยครับก็เหลือค้างคาวเยอะเลยครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับอย่างง่ายๆเลยก็เรียบร้อยนะครับจบไปที่สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาชมบ้านสิบสองกันต่อนะครับโดยสุทธิชัยนะครับเราใช้เป็นผีหลวงสามสิบสามตัวนะครับแล้วก็มีเป็นแม่ค้างคาวนะครับแก้วมองว่ามันใช้ได้ดีนะแก้วก็ใช้ยาวเลยนะครับจนถึงบ้านสิบสี่เลยเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันครับโดยเราจะโจมตีเหมือนตาที่แล้วเลยครับโดยเราจะเข้าที่ป้อมพ่อมดนะครับป้อมพ่อมดมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ป้อมนะครับที่แก้วเห็นห้าป้อมนะครับเราสามารถที่จะปล่อยผีหลวงครับลงไป แล้วก็เป็นการตัดทางได้เลยนะครับโอเคปล่อยลงไปเพิ่ม แก้วปล่อยกระจายกันไปเลยนะครับง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากครับไม่ต้องคิดเยอะใช้ผีหลวงเนี่ยเล่นง่ายจริงโอเคผีหลวงจะเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็สับป้อมพ่อมดนะครับแหลกเป็นจุนเลยนะโอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวาครับตรงนี้เลย ก็จะเข้าไปที่หอคอยระเบิดครับก็จะระเบิดใส่ผีหลวงได้นั่นเองแล้วปล่อยลงไปเพิ่มนะครับด้านล่างเลยและดูเหมือนว่าด้านขวานะครับเราสามารถที่จะตัดทางได้นะครับก็ปล่อยผีหลวงลงไปแล้วก็จะโจมตีไปที่ป้อมพ่อมดด้านครับเราลงไปที่ป้อมธนูเลย และแกคิดว่าป้อมพุกก็น่ากลัวนะแล้วปล่อยผีหลวงลงไปครับอันไหนน่ากลัวเนี่ยปล่อยลงไปเลยธนูก็น่ากลัวครับน่ากลัวไปหมดเลยเราใช้ผีหลวงตัดทางด้านซ้ายโอเคจากนั้นครับเราจะเข้าไปกันการใช้ระเบิดครับลงไปทิ้งก่อนแล้วปล่อย King Queen Warden เครื่องยิง The Rock ลงไปครับปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะเข้าไปด้านในกันครับโดยเครื่องยิง The Rock จะไปด้านขวาครับสามารถที่จะผ่านป้อม Inferno ได้ครับแก้มองว่าเราใช้มาริทูดานครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มนตราของฟู Warden ครับจังหวะนี้เลยแต่ King ไม่ได้รับการเป็นอมตะชั่วคราวนะครับทำให้เกือบตายลงไปเหมือนกันถ้าเราเข้าไปครับเราปล่อยยาบ้าลงไปแล้วก็จะแช่ไปที่บ้านเลย โอเคเราแช่ไปที่บ้านแล้วนะครับ Queen จะเข้าไปและเยติจะไปที่บ้านครับบ้านก็จะพังลงไปเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้ครับแล้วก็ซัดเข้าไปครับด้านในโอเคเราจะเข้าด้วยค้างคาวนะครับก็ปล่อยลงไปที่ป้อมพุด้านซ้ายมือเลยครับกดติดเลยโอเคป้อมพุจะพังลงไป แล้วก็จะไปด้านขวากันครับแล้วก็เหลือด้านบนเป็นป้อม ธนูกับป้อมปืนใหญ่ครับเราก็จะได้สามดาวอย่างง่ายๆเลยครับกับการโจมตีบ้านสิบสองด้วยสูตร ด้วยสูตรผีหลวงนั่นเอง มาชมบ้านสิบสี่กันต่อครับโดยสูตรที่ใช้เราใช้เป็นผีหลวงสามสิบหกตัวครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำยาค้างคาวสูตรเดิมเลยครับเล่นได้ทุกบ้านเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับเราจะเข้ากันก็ทำว่าจะเข้ายังไงนะครับโดยอาวุธที่โจมตีแบบกระจายครับเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีป้อม Inferno ครับสองป้อมเป็นกระจายครับแล้วก็ป้อมพ่อมดอยู่ด้านบน อยู่ด้านขวาอัปเกรดอยู่ครับอัปเกรดอยู่เราสามารถที่จะโจมตีได้ครับโดยเราจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าชมอาจจะเข้าที่บ้านก็ได้นะเดี๋ยวแกจะเข้าชมกันครับโดยแกจะเข้าไปหน้ากระดานเลยด้านซ้ายอย่างนี้เลยครับเราจะเล่นให้มันแปลกขึ้นเนาะก็จะตัดทางด้านซ้ายด้านขวาเข้าไปแล้วก็จะใช้ผีหลวงเนี่ยเข้าไปโจมตีบ้านบ้านก็จะพังลงไปนั่นเอง โอเคเราเข้าไปนะครับก็จะปล่อยผีหลวงลงไปนะครับตรงนี้เลย เข้าไปเข้าไป ผีหลวงจะเข้าไปนะครับใช้เวลานิดนึงเนาะก็จะใช้เวลานิดนึงครับแล้วก็เข้าไปสับไปที่ Queen ครับ Queen ตายลงไป แล้วก็เราจะเข้าไปที่ด้านขวา ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านใน อาจจะรอเวลานิดนึงใช้เวลาไม่นานครับแล้วก็จะเข้าไปแล้วก็ด้านบนครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปเนาะโอเคเราจะเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับมีกับดักระเบิดยางครับเพียบเลยไทแคทออกมาครับเป็นเยติครับเราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับแต่ผีหลวงครับกว่าจะเข้าไปได้ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยฉะนั้นครับแก้วมองว่าเราอาจจะต้องใช้ยาบ้าลงไปนะครับเมื่อถึงด้านใน โอเคเราปล่อย ผีหลวงลงไปด้านขวาครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับแก้วปล่อยยาบ้าลงไปตรงนี้เลย แล้วปล่อยผีหลวงลงไปเพิ่มนะครับด้านนี้เลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะสับไปที่ Inferno Inferno จะพังลงไปนั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับที่บ้านได้ไหม ที่บ้านได้ไหมบ้านไม่ได้นะครับสรุปว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปที่บ้านได้นะครับฉะนั้นเราเอาป้อมพ่อมดก่อนเลย เราต้องเอาป้อมพ่อมดก่อนเลยครับเพราะว่าเราอาจจะพลาดได้นะครับถ้าเราไม่จัดทางให้ดี บ้านไม่ได้ฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปครับแล้วก็ใช้ King Queen Warden เจเนี่ยเข้าไปที่บ้านเลย แก้วปล่อยผีหลวงลงไปนะครับด้านขวาและก็จะเข้าแล้วนะครับโดยแก้วจะเข้าจากด้านบนลงมาปล่อย King Queen Warden เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปครับปล่อยระเบิดลงไป แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปได้ไหมแก้วมองว่าเราสามารถที่จะปล่อยยาพิษลงไปได้ครับแล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปที่บ้านเนาะโอเค King จะเข้าไปครับเราสามารถที่จะใช้มาลิกทูดาได้นะครับก็ใช้มาลิกทูดาเลย แล้วก็จะใช้ skill คำพิมพ์ตาของปูวอร์เดนจังหวะนี้เลยปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านนั่นเองถ้าเราจะเข้าไปกันครับก็จะโจมตีป้อมที่ splash damage นะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแก้วคิดว่าแก้วจะปล่อยเจนครับลงไปตรงไหนดีแก้วปล่อยเจนไปด้านซ้ายครับแล้วก็ใช้ค้างคาวไปที่ป้อมเครื่องยิงหินเลย และแก้วจะแช่ไปที่ป้อม อินซีนครับตรงนี้เลยโอเคจะแช่ไปครับทางเราจะเข้าไปใช้ skill หายตัวลงไปครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมพุแล้วก็ Inferno เลยโอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเราแช่ไปหนึ่งที แล้วก็จะเข้าไปครับดูได้อีกยี่สิบสามวินาทีสุดท้ายครับแล้วสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งชิ่งไปได้ แล้วก็จะเหลือค้างคาวนะครับที่จะเคลื่อนที่ไปอย่างไวเลยทำให้เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับการเล่นบ้านห้าถึงบ้านสิบสี่นะครับขาดแต่บ้านสิบสามนะแก้วไม่มีบ้านสิบสามครับสามารถที่จะเอาวิธีตีบ้านสิบสี่เนี่ยไปใช้กับบ้านสิบสามได้นะครับโอเคท่านผู้ชมชอบก็สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับและคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ทำความท้าทายขนหัวลุกสามารถที่จะกดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ